สวัสดีครับไอ้เบิร์ดสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับวันนี้วิถีคนเมืองเหนือนะครับกลับมาปะกันเหมือนเดิมนะครับกับไอ้ภูมิมานี่ทำกับข้าวกันมันก็ครับ มันก็ครับ ครับแมนครับ วันนี้เดี๋ยวอยากกินอย่างกันดีลูกจอผักกาดนะครับมันก็ แม่นแม่นก็ครับ แม่นก็ครับโอ้ครับโอ้นี่ครับ ดาราจำเป็นเข้ามาละนะครับ <laughs> สวัสดีครับโอเคนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะ จอผักกาดเขียวปีนะครับจะมีรสชาติขมๆหน่อยแตกต่างกับผักกาด ดอกผักกาดจ่อบ้านเฮานะครับเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ โอ้ขอบคุณครับ ครับโอ้เก่งแต่ว่าลูกปอโอ้สุดยอดแต่คลิปนี้ ครับหลังที่เขาแจ้งไปข้างต้นเนาะตะกี้ ลูกบ่าวหัวแก้วหัวแหวนได้เกินไปแล้วนะครับเขาจะจอผักกาดเขียวปีนะครับสังเกตผักกาดนะครับ จะเป็นผักกาดที่ผักกาดหัวเนาะบางเตื่อบางตีบางแห่งบางนี่มันก็ตามเพจบนห้องผักกาดเขียวปีนะครับ จะเป็นหัวเจ๊อีนะครับ วันนี้เขาจะ จอนะครับมันจะมีรสชาติแบบขมๆจำลอมนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้เขาจะ จอใส่ หมูสามจั่นนะครับนี่ครับหมูสามจั่นใส่กระดูกหมูก็ได้ครับใส่อย่างก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเนาะนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูส่วนผสมหลักๆนะครับหลักๆก็จะมี จริงแล้วจอผักกาดเนี่ยจอผักกาดเขียวปีหรือผักกาดจอผักกาดอย่างบ้านเฮานี่ครับจะง่ายๆนะครับหลักๆก็จะมีแค่ ถั่วเน่านะครับกะปิ แล้วก็หอมขาวนะครับ ผมจะเพิ่มในส่วนของรสดีไปตัวนะครับนี่คือส่วนผสมหลักๆเนาะในส่วนนี้ของ พริกแห้งเนี่ยนะครับเขาจะเอาไป ทอดหรือเอาไปจีนะครับเอาไปต่อเขากินตอนกลับเนาะ แล้วก็ผมจะมีห้าแห้ง ห้าแห้งนี่ผมจะเอาไว้ลอยตัวนะครับลอยในน้ำเดือดเนาะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำนะครับแล้วก็ หอมขาวเนี่ยเขาจะเอาไปเจียวด้วยนะครับส่วนหนึ่งเขาจะเอาไปเจียวเนาะเอาไปเจียวเนาะ ครับให้มัน ได้รสชาติแล้วก็ดูเดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนนะครับ นี่ครับที่ขาดไม่ได้ บะขามส้มนะครับบะขามซุกเขาส้มนะครับบะขามเปียกอีเนาะนะครับ แล้วก็มี ห้าน้ำนะครับเพิ่มความหอมนะครับ ท่านได้ดีบ่ชอบบ่ใส่ก็ได้เด้อนะครับ จริงๆจอผักกาดนี่ง่ายมากเลยนะครับ วันนี้ลองมาแอลขอสุดตังวิถีคนเมืองเหนือนะครับจอผักกาดเขียวปีนะครับเนาะ อ้าวเดี๋ยวเราตามมาพริกกันเลยนะครับ ใส่หอมขาวนะครับ ไปสัก 6-7 ลีบนี่เนาะ <laughs> ประมาณสักหัวหนึ่งนะครับ สูตรนี้ง่ายมากนะครับ ใส่ ถั่วเน่าครึ่งแผ่นนะครับแอนไฟเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ถั่วเน่านี่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ กะปิแกงนะครับผมจะใส่เยอะหน่อยนะครับสังเกตดูนะครับเพราะว่าสูตรนี้ ผมจะมาใส่เกลือเนาะนะครับ เขาจะใส่กะปิแกงนักหน่อยเพราะว่ามันจะมีความเค็มของ กะปิแล้วก็ นี่ขนอเฮานะครับ ครับลูกกะปิแล้วก็ขนอนะลูกเนาะ ล่ามยางมันจะมีน้ำห้าด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนผสมที่เขาเอาไปตำก็มีแค่นี้นะครับง่ายๆเลยมี3อย่างเองนะครับ 3-4 อย่างเอง1กระเทียม2กะปิ3ขนอนะครับนี่ครับสูตรง่ายๆเลยนะครับ แต่รับรองเหมือนเดิม <laughs> ฟังไว้เขาโลกของชาติละ ภูมิ เห็นครับผมขอหยัดโคกกันนะครับเด้อ นี่ครับตั้งน้ำให้เดือดเลยเดือดเลยเด้อครับ เอาใส่ พริกแกงน้ำโคกตะกี้ลงไปเลยนะครับเดือดเลยนะครับ นี่ ตามสไตล์วิถีคนเมืองเหนือเขานะครับ เป็นเตาเป็นอย่างมันทำเขาจะเจ็ดกันได้เขาตะกี้พอดีตะกี้อีแม่แกงยวกนะครับเขาจะเจ็ดแต่อย่างมามันก็ไม่ได้นะ นั่นนี่อาจจะแบบดูแบบบ่ค่อยงามตาหน่อยนะครับแต่ <laughs> ก็มันไม่ได้เจ็ดแต่เนี่ยนะครับเนาะเขา หลบลัดนะครับก็ตามสไตล์นะครับเนาะ แต่ว่าอย่างฮะอย่างพี่ผาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปผมจะใส่ในส่วนของ ห่าแห้งนะครับ ลงมาเลยนะครับ เพราะอย่าง เวลาเขาต้มให้สุกเนี่ย เขาจะกินแบบเนี่ยเขาชีกินมันจะล้ำขนาดนะครับพี่บีไอนะครับ ผมชอบมากเลยโดยเฉพาะ อีแม่เขาเลยนะโอ้มากนะครับนี่ครับ ลงมาเลยนะครับ จากนั้น ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยครับ โอ้โหตั้งให้สุกเลยนะครับ โอเคตั้งเดือนกำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อ้าวต่อไปนะครับ ผมจะเอาน้ำเดือนนี้เอามาแตวครับอย่างก็ บะขามส้มเฮานะครับบะขามซุกส้มเฮาบะขามเปียกอีเนาะ จะเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ จอผักกาดนี่ห้ามใส่มะนาวนะครับคือแบบถ้าใส่มะนาวนี่อรรถรสจะเปลี่ยนเลย เราอาศัยน้ำมะขามเปียกเนี่ยมันจะแบบมีความเปรี้ยวชนิดที่ว่าแบบ มันมีหั่นยางนะครับพี่ไอ้นะครับ มีความส้มแบบประมาณว่า ส้มกลมกลมอีเนาะนะครับ เราก็เอามาแตว นี่ครับ คือเขายักยักยักนะครับเดี๋ยวเขาเอากระน้ำใส่ลงไปนะครับ อ้าวใจแห้งผมก็จะใส่ ผักกาดเขียวปีเขานะครับที่ผมซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นละนะครับมันจะซอยเด็ดเอาไว้เถอะนะเนาะนี่ ครับใส่ลงไปเลยนะครับ ส่วนนี้เหมือนกันนะครับกับจอผักกาด อย่างก็ผักกาดดอกผักกาดเมืองบ้านเฮานะครับ นี่เป็นผักกาดเขียวปีจะเหมาะไปเหมือนกันนะครับ จะมีรสชาติขมๆนิดๆนะครับ แต่ก็บ่ขมมากนะครับถ้าเอามาจออีนะถ้าเอาไปแกงไม่อย่างจะขมไม่อย่าง เพราะเอามาจออ่ะ มันจะมีในส่วนของมะขามเปียกมะขามส้มนะครับมันจะทำให้รสชาติมันเปลี่ยนไปนะครับบะขมมากนะครับ กระลมกระลอมอีเนาะ <laughs> ครับ
นมน้องหมดแล้วนะพอเลยนะ
นี่นะครับต่อไปผมจะใส่ น้ำมะขามเปียกที่เขาเตียวตะกี้นะครับลงไปนะโอ้มียุงนี่มาอาขนาดนั้นไม่อยากฆ่าสัตว์ <laughs> นะครับ นี่ครับ เติมน้ำมะขามเปียกลงไปแต่ตะกี้ผมลักชิมพอเตือนแล้วครับ รสชาติจะได้เลยนะครับ โอ้จริงๆหน้าตาน่ากินมากเลย แต่มันมีในส่วนของแฟตมาได้นะครับ โอ้ ใส่แล้วก็จิ้มใส่แล้วก็จิ้มนะครับไปปีไอ้นะครับ เพื่อเขาจะได้หู้หมอกว่ามัน ส้มมันอย่างนะกันนะครับ รวบลัดเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาผมใส่โอมามิไปหน่อยนึงนะครับ โอเค โอมามิเขานะครับ นี่ หอมแต้หอมแต้ ขี้ข้ายังขาดน้ำห้าเพิ่มความหอมสักเล็กน้อย ให้มันหอมสักหน่อยนะครับท่านใดดีไปใส่ก็ได้นะครับเด้อ นี่นะครับ ใส่ไปมันจะนัวขนาดนั้นครับปีบีไอผมแนะนำเลยนะครับ สุดยอดแท้เหมาะ เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ ตะกี้จิ้มพอสอนเรากำเน็ตอันละเลย ยอมรับแท้ครับ นี่ครับหลังจากเขาใส่น้ำห้าไปแล้วก็เติมอย่างก็ผงชูรสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันหอมมากเลยครับพี่ไอ้นะครับสังเกตดูนะครับ ความเปรี้ยวความอย่างเขาปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมีในส่วนของกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ พริกทอดนะครับเดี๋ยวผมจะเอากระเทียมเจียวมา ผมจะเอาใส่นี่เลยนะครับ <laughs> นี่ครับจริงๆแล้วเขาต้องไปเจียวเองเนาะแต่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาผมจะใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับเป็นกระเทียมเจียวสำเร็จนะครับ รับรองสุดดีนะครับ โอเค โห โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะครับน้อ รับรองครับสุดนี้เด็ดแน่นอนครับ <laughs> หน้าตาน่ากินมากเลยครับพี่ไอ้ ครับเด้อครับกินข้าวแลงด้วยกันนะครับสำหรับ จอผักกาดเฮา กับหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับนี่ กระปุ่นปอแกงยวกแล้วปอแหละ
แกงหยวก
โอ้โหแกงยวกจะไกลน่ากินมากเลยครับ
ถ้ามอมใจกระตูนหนึ่ง
พระเอกเขาอยู่ที่ จอผักกาดนะครับ วันนี้ชุดนักชุดเต็มเลยครับโอ้ไอ้นี่มาไว้อย่างงงเงียบๆอยู่นี่นี่ ลูก สวัสดีครับกันลูกอ่ะ ขอฝากตัวด้วยครับวิถีคนเมืองเหนือนะลูกนะโอ้เก่งแต่โอ้แฟตแป้ตายลูกเลย ครับ ครับผมจะได้ขอฝากด้วยนะครับสำหรับเมนู วันนี้นะครับ <laughs> ครับ
งอมสีหนึ่งกับมันต่างอ่ะ
วันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับจะกดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแต่อีกก่อนนะครับขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ